จากจากน้องๆ AF สิบสอง เออจาก AF สิบทั้ง
ใช
สิบส่ อง ท่าน
ถูกต้องอ่ะพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ
ทางเดินแห่งความฝันนี้อาจไม่มีพรมแดงปูทางอุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน
แต่จุดหมายปลายทางของใจ พลังที่ฉันมีแรง นั้นไกลแค่ไหนจะไกวคว้า
ทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหน ที่จะลังเล โอ้ อาจจะลม จะมีน้ำตา
ก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง
ฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน
สักวันเธอเป็นอย่างฝันใฝ่ เธอทำให้ได้
เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน
Yeah.
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
ไปเป็นดาวโดด
ให้ทุกสายตาจ้องมอง
ไปไขว่คว้าเอา
ให้คนชื่นชมตัวฉัน
ถึงปลาย
สักวันต้องเป็นของเรา
จะเป็นคนดังที่
สักวันต้องมีวันนั้น
ใหญ่เกินใจ
ของคนอย่างฉันใจฝัน ของฉันกลายเป็นจริงให้ได้
เคยท้อ
ไม่เคยถอย
ตัวเอง
บอกกับใจ
ในสักวัน
จะต้องเป็นของฉัน Academy Fantasia Academy Fantasia. Academy Fantasia.
โอ้โห
เออเออ เราไม่กล้าเข้าไปเลยอ่ะ
ดูท่าโพสแต่ละคน
เอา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 เธออั้นนักใช่ไหมเธออั้นเธอส่งเสียงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ที่เดินแล้วมันงงๆเพราะว่าพี่จะหาหลุมที่มันหล่อที่สุด
อ๋อ
ใช่
ไอไอ
<laughs> นี่จ๋า
แสดงว่าเมื่อกี้น้องๆไม่ออกเสียงก็เลยไม่ออกตาม
ค่ะ ไม่ใช่
ใช่ไหม
หล่อสวยเวอ
นั่นน่ะสิ
ร์เมื่อเช้ามาไม่ใช่แบบนี้ทั้งสิบสองคนไม่ใช่ไม่ใช่
เธอเธอเดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันไม่เชื่อ
เดี๋ยวอย่าอย่าอย่าเพิ่งแฉเขากลางงาน
เอาเหรอ เมื่อเช้าสะพายกระเป๋าเป้มาคนละใบกำลังจะเข้าบ้านนะคะตอนกำลังจะนอนกันนะคะ
อ๋อ ใช่ไหมฮะเอาล่ะเรามาทำความรู้จักกับน้องๆ
ใช่
AF10 กันอีกสักหนึ่งรอบ
อ่ะ ชื่ออะไรชื่อเสียงเรียงนามอะไรกันบ้างแนะนำตัวกันนิดนึงอ่ะด้านนู้นก่อนเลย
เริ่มจากด้านนี้ก่อนเลยฮะ
เสื้อสีฟ้าสุดหล่อ
ครับ สวัสดีครับ ตองนะครับ ตองนภัส เอ เอฟ สิบ ครับ
ว้าว
สวัสดีค่ะ เนเน่ เอ เอฟ สิบ ค่ะ
เย้ใครไม่ปรบมือให้นะคะขอให้โดนหวยรับประทาน
เน่เน่
ต่อไปค่ะ
สวัสดีครับ บี เอ เอฟ สิบ ครับ
เน
เน่่
อ่ะคนต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ มุก เอ เอฟ สิบ ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ Tayme เอ เอฟ สิบ ครับผม
ครับ
ค่ะ ต่อไป
สวัสดีครับ ถังเบียร์ เอ เอฟ สิบ ครับผม
อ่า อ๋อ
เออเออ
คนนี้นี่เองที่ทำให้ประชาชนเรามอมเมาขนาดนี้
ถูกต้อง คนนี้นี่เองที่ทำให้เรานึกว่าวันนี้มีการเลือกตั้ง
อ่า
ยกปงยกป้ายกันเยอะเลยทีเดียว
คนต่อไป
สวัสดีค่ะ เต้ย เอ เอฟ สิบ ค่ะ
เย
เอ๊
้
ถ้าพี่เป็นเจ้าของนะคะของสปีโดเนี่ยพี่จะจ้างน้องไปเป็นพรีเซนเตอร์
สมส่วนใส่แล้วมัน
นางใส่สวยมาก
ใส่แล้วสวยมากเออ
เอาเหอะน้องอุศนีก็น้องอุศนีเหอะ
เออ
บอวี่ก็บอวี่เหอะ
ถูกต้อง
<laughs> คนต่อไปค่ะ
ท่านต่อไปฮะ
ครับผม สวัสดีครับ ผม Hernfah เอ เอฟ สิบ
เ
อ๋อ
ครับ
อ
คนนี้นี่เองที่เดินเท้าไม่เป็น
เหินอย่างเดียว
เหินอย่างเดียว คนต่อไปค่ะ
ท่านต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ นัน True เอ เอฟ สิบ ค่ะ
ค่ะ
เย้ น้องแนน
คนต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ Hongyok เอ เอฟ สิบ ค่ะ
โอ้ อันนี้อย่าซื้อกระจกเวลาวันเกิดต้องซื้อกระจกให้เยอะๆนะคะ
ครับ
อ่ะต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ เบล True เอ เอฟ สิบค่ะ
เย
นี่
้
อ่ะสาวสวยคนสุดท้าย โอ้โห
โอ้โห
สวัสดีค่ะนันเอ
ถ้าน้องจะโค
เอฟ สิบ ค่ะ
อืม ตายตายตาย
แพ้นะฮะ
อะไรคะ
ลองโค้งแบบน้องไหมฮะ
คุณไม่เห็นฉันยืนอยู่ห่างขนาดนี้เลยเหรอคะ บางทีเราก็ต้องยอมเขานะ อ่ะวันนี้นะคะเรียกว่ามาสร้างสีสันกันขนาดนี้เดี๋ยวให้เลือกหนึ่งตัวแทนขึ้นมาแบบว่าช่วยโปรโมทงานนี้ให้นิดนึงว่าการออกกำลังกายมันดีอะไรยังไงบ้างอ่า
เออ ขอหนึ่งท่านได้ไหมฮะ
อ่ะเลือกมาใครคิดว่ารู้ว่าหล่อสวยฝั่งละหนึ่งคนเดินขึ้นมา หล่อสวยเอ่
นี
อหล่อมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
อันนี้ไม่ได้หล่อเพื่อนผักนะฮะ
ไม่กำลังจะบอกว่าใจเธอหล่อมาก
อ๋อ
อ่ะสาวสวยหนึ่งคนมาแล้ว สาวสวยมาอ๋อ ทำไมมันต้องรอเครื่องอัตโนมัติก่อนวะ เครื่องอัตโนมัติผลักปุ๊บไปปั๊บเลยอ่ะสาวสวยไปยืนคู่กันฝั่งนู้นค่ะ
ครับ
อ่ะช่วยโปรโมทกันนิดนึงในเรื่องของกีฬากันบ้าง
ครับผมก็สวัสดีครับ พวกเราก็ True AF10 นะครับ วันนี้พวกเราก็มาร่วมงาน Thailand International Sport Expo สองพันสิบสาม นะครับผมก็
ค่ะ
happy มาก ๆ แล้วก็เป็นเป็นอะไรที่แบบวิเศษสุดสำหรับเราเพราะพวกเราทุกคนอ่ะชอบเล่นกีฬาตั้งแต่อยู่ในบ้านแล้ว
อ่า เออ เอ
ครับ
แล้วก็อันในงานนี้ก็ของสินค้านะฮะเกี่ยวกับอุปกรณ์กีฬาเนี่ยก็ลดราคาเยอะมาก
อ
ๆเลย
อ่า
แล้วก็ มีครบทุกกีฬา
ไม่ต้องมองหน้าพี่บ่อย
นี่
สุดยอด ฟินฟิน
โอ้ฟินฟิน
สำหรับงานนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกงานหนึ่งที่เปิดโอกาสให้กับคนที่รักกีฬาค่ะ ได้มาลองจับจ่ายซื้อของที่เป็นเกี่ยวกับกีฬาทั้งหมดเลย แล้วก็งานนี้ถูก
ค่ะ
ใช่ครับผม
มากๆนะคะ หลายแบรนด์ที่นำมาเนี่ยก็เพื่อที่จะเหมือนกับคืนกำไรให้กับลูกค้าค่ะ
ครับ
แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเอาใจ
ครับ
อืม
ใส่สุขภาพ เพราะว่าเรื่องของสุขภาพเนี่ยเราหาซื้อไม่ได้
สำคัญมากๆด้วย
ต้องเริ่มด้วยที่ตัวเองนะคะยังไงก็ฝากให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยค่ะ
เออ
ก็ดูแลสุขภาพตัวเองก็เหมือนดูแลสุขภาพของคนที่เรารักค่ะ
นี
เอ
ขอบคุณครับ
่
ขอบคุณครับ
เมื่อคืนเขียนสคริปต์มาเป็นอย่างดีนะคะ โอเคค่ะเสียงปรบมือให้กับนะคะทั้ง สิบสอง คนจากบ้าน AF10 ด้วย
ปรบมือดัง
นี่
ๆเธออันอยู่เธออันอยู่
น่ารักมาก
เธอส่งเสียงมา เธออันอยู่ เธอส่งเสียงมาอีกเลยเร็ว
อ่า อ่ะเดี๋ยวให้ทั้ง สิบสอง คนไปพักผ่อนนะคะ แล้วก็
ครับผม
ฟังดีๆ ใครที่จะไป meet and greet เตรียมตัวด้านข้างเวทีเลยค่ะ
ลุกนะ
ทั้งสิบสองคนของเราจะไปอยู่ด้านข้างเวทีเจ้าที่ชูมือนิดนึงค่ะ
ยังไม่ลุกนะฮะ
ตรงไหนคะ
บริเวณด้านนี้นะฮะอ่าตรง backdrop
pavilion นะคะ ตรง Sport Expo
Sport Pavilion
อ่ะคนไหนสนใจอยากไป meet and greet กับ AF10 นะคะ ทั้ง สิบสอง คนด้าน